มาละเด้ออ้ายแคนบอกข่าว เรื่องราวข่าวกระชับฉับไว ทันเหตุการณ์ข่าวรัฐบาลไทย ทันเหตุการณ์ข่าวสารทั่วไป
อยู่กับอ้ายแคนในช่วงของอ้ายแคนบอกข่าวเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องครับในช่วงนี้ประเทศไทยอยู่ในช่วงของฤดูฝนนะครับมีฝนอย่างต่อเนื่องแล้วก็เกิดน้ำท่วมขังซึ่งเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของลูกน้ำยุงลายเป็นพาหะของโรคไข้เลือดออกและก็โรคอื่นๆเช่นโรคไข้ซิก้าโรคไข้ปวดข้อยุงลายโดยรัฐบาลเองก็มีความห่วงใยประชาชนอาจจะเจ็บป่วยจากยุงลายเนื่องจากปีนี้มีการผ่อนคลายมาตรการของโรคโควิด -19 ทำให้ประชาชนสามารถเดินทางแล้วก็ไปทำกิจกรรมในสถานที่สาธารณะได้มากขึ้นซึ่งสถานที่สาธารณะอาจมีภาชนะที่มีน้ำขังแล้วก็มีลูกน้ำยุงลายเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดการแพร่ระบาดของโรคไข้เลือดออกและก็โรคอื่นๆนะครับตอนนี้ได้มีการกำจัดลูกน้ำยุงลายผ่านเครือข่ายของอสม.แล้วก็พัฒนาสิ่งแวดล้อมกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายอย่างต่อเนื่องทั่วประเทศครับแต่ว่าพี่น้องประชาชนเองก็จะต้องช่วยกันด้วยนะครับกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายในบ้านของตนเองแล้วก็หากประชาชนมีอาการเจ็บป่วยเช่นมีไข้มีน้ำมูกเจ็บคอหายใจเหนื่อยหอบเบื่ออาหารปวดท้องซึ่งอาจมีลักษณะคล้ายกับหลายโรคทั้งโรคไข้หวัดใหญ่โรคไข้เลือดออกและก็โรคโควิด -19 ให้ประชาชนใส่หน้ากากอนามัยเลือกรับประทานยาแก้ไข้พาราเซตามอล 1-2 วันหากรับประทานยาแล้วอาการไม่ดีขึ้นรีบไปพบแพทย์นะครับวันนี้อ้ายแคนบอกข่าวลาไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ